สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับ วันนี้นะฟ้ายายนวลนะครับมาเก็บบักม่วง น้องตุ๊กกี้ครับมาน้องกันครับผม นี่ เลยครับพี่น้องครับผม จวดไปครับพี่น้องจวดจวด อู้นะครับ มา สวนนะครับพี่น้องครับผม โอ้มีหมาป่ะล่ะ
คุณตบมือเด้อเท่ามัน
ไปทางไหนไปทางไหน
นี่ละ
จอดนี่ป่ะ
เออ บักม่วงเบิดละบ่
นี่ได้กินนี่ใส่ละกูพ่อเอากูมาติด
เอามาเอาไปกวนนี่
เดี๋ยวอยู่ใส่หรอม่วง
มันไม่ได้กวนหรอกมันไม่กวนหรอกมันกวนไม่ได้หรอก
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อยากกวนก็กวนเอาไปเก็บกันไปเก็บ หานี่
อยู่ใส่อะไรยาย
อันบอกมันก็กว้างพันนั่นต้นน่ะเอาฉันไปพายาง
ตัว ก็ขี่รถไปทาง
นี่จังมาใจอ่ะต้นนี่
มีต้นไหน มันหลายอยู่บ่ม่วง
จังไป
เออ
เอาปูนเอา
นี่นวลนี่นวลเอาปูนมาฝากให้นะ
บ่อยากมา
ยังไงถ่ายรูปเหรอ ไหนเอากล้องมาจะถ่ายให้มา
สวยมากไปดูธรรมชาติสิไปดู
กล้องมาถ่ายให้
เดี๋ยวแป๊บนึง มันโหลดอยู่
นี่ครับพี่น้องครับผมมา เอาบักม่วงเย็นนวลจะมาม่วงไปกวนอันนี้จอดขวางมาเนี่ยเอาเองนี่
ขวางที่ก็ขวางรถ
ขวางวะ เออเธอก็บุสุกเนี่ยเขาจับกล้องอยู่ไหม เอาซุกหน่อยเร็วเร็วเร็ว เอาขึ้นไปเดี๋ยวเขาจะซุกให้มาขึ้นไป ขึ้นไปเดี๋ยว จะซุกให้ ซุก ซุกโอ้ยกาแฟโอ้ย
หากินสิ้น น้ำอีหยัง
กาแฟ เนี่ย
กาแฟเหียใส่คาตะกร้าเลย
เอ้าไม่คืองามเหรอ
เห็ดปวก
ไม่เสื้อลาคืองามเหรอไม่ลายใหม่บ่ เนาะ
อายุยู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 
ไปมา
หมวกเนี่ย
อ่ะหมวกเนี่ย เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไป โอเค ไม่ต้องใส่ไม้เนี่ยใส่แบบเพียวๆเลย ไหนไปเก็บตรงไหนบ้างเนี่ย
นู่น วางก่อนได้ไหม วางก่อนได้ไหม
มันเพิ่งจะได้2 นาทีครึ่งเอง
อุ้ย
สัก3 นาทีก่อน ไหนล่ะเฮนนวลอยู่ใส่ เดี๋ยวตามกันไปต่อนะครับ EP 2โอ้เงินยาย ไม่เชื้อราเป็นลายใหม่ให้งามเหรอ เอา มานั่งเคี่ยวหมากอยู่บ่แต่บ่ไปบ่ปะตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
เคี้ยวหมากก่อนเนาะเอาเคี้ยวหมากกันจะเข้าแต่ค่อยไป นะครับ หาเก็บบักม่วง โอเค โอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับเดี๋ยวเจอกัน EP 2ครับกับการมาเก็บมะม่วงแต่ผู้เฒ่ากำลังอันนี้อยู่กำลังนั่งเคี่ยวหมากเสย <laughs> โอเคครับ